เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครเกิดใหม่นะครับครั้งนี้ตัวละครที่จะมารีวิวก็คือเจ้าโทคินาดะนะครับนานมากแล้วกว่าเขาจะได้เกิดใหม่นะไอ้พวกตัวละครซีรีส์นิยายเนี่ยโอ้โหกว่าจะเกิดใหม่ทีคือโคตรนานเลยนะครับในที่สุดโทคินาดะก็เกิดใหม่สักทีนะครับแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายคนยังมีการพูดถึงกันอยู่นะยิ่งในหมวดหมู่ผู้เล่นใหม่เนี่ยชอบถามกันว่าเอ้ยโทคินาดะจะมาตอนไหนมันยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับก็ตอนนี้เก่งขึ้นแล้วหลังจากการเกิดใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากการเกิดใหม่เจ้าโทคินาดะเนี่ยจะดูดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับโทคินาดะเนี่ยจะเป็นเผ่าไร้สังกัดสีม่วงสายโจมตีปกตินะโดยค่า เอ ที เค หลังจากการเกิดใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเจ็ด หน่วยนะครับก็ถือว่าสูงเลยนะและนอกจากนี้ตัวของโทคินาดะยังเป็นผู้สังหารยมทูตอีกด้วยนะครับสามารถตียมทูตได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของลิงก์นะครับลิงก์ดั้งเดิมจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอคุณทำเกิดใหม่คุณจะได้ในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับลงอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะครับซึ่งลิงก์นี้เนี่ยมันก็สามารถเอาไปใช้งานได้ใน พี วี พี นะครับแต่ว่าผมจะชอบลดความเสียหาย สิบหกเปอร์เซ็นต์ มากกว่านะครับแน่นอนว่าลิงก์ตัวละครเกิดใหม่ที่ได้ลดความเสียหายเนี่ยมันไม่มีทาง สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรอกเพราะว่าอันนั้นคือค่าพื้นฐานนะครับอันนี้ก็ drop ลงมาเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานใน พี วี พี ได้เหมือนกันนะครับว่าคุณต้องการจะแบบลดถึกนิดนึงแต่ว่าได้ความแรงที่มันพุ่งสูงขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าความแรงดั้งต้นเนี่ยมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับลิงก์นะครับแต่จริงๆผมอยากได้เป็นลิงก์แบบ เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแบบเลือดตรงเลือดเต็มอะไรพวกนี้มากกว่านะครับเพราะว่าตัวของโทคินาดะเองเนี่ยก็ไม่ได้เล่นใน พี วี พี อยู่แล้วอยากให้แบบแรงสุดๆไปเลยนะอันนี้น่าเสียดายนิดนึง ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆของโทคินาดะกันบ้างนะก่อนอื่นเลยผมขอมาขยายความในเรื่องของไอ้หน้าหลักหน้าย่อยก่อนนะเผื่อผู้เล่นใหม่งงนะครับไอ้พวกตัวละครเก่าๆเนี่ย ไอคอนการกดทำให้ตายเนี่ยบางตัวจะเป็นแบบนี้ก็คือมันสามารถแปลงร่างได้นะครับหลังจากการแปลงร่างมันจะมีความสามารถพิเศษอื่นๆเข้ามานะอย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือแอนิเมชันในการโจมตีจะเปลี่ยนไปนะครับโทคินาดะเนี่ยหลังจากการกดทำให้ตายนะครับแอนิเมชันการโจมตีต่างๆจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับแต่คอนเซ็ปต์ยังเป็นแบบเดิมสมมติ skill หนึ่งเป็นการโจมตีระยะไกลแบบพุ่งไปข้างหน้ามันก็จะเป็นเหมือนเดิมแค่แอนิเมชันมันมีความแตกต่างเฉยๆนะครับแต่ว่ารูปแบบ skill มันยังเป็นรูปแบบเดิมนะอันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆรอไปดูในส่วนของข้อมูล gameplay ได้นะที่ผมมีการเล่นให้ดูนะครับมีการแนะนำ gameplay เพื่อนๆสามารถไปดูได้ก็ไปดูได้เลยนะครับว่ามันมีการแตกต่างกันหลังจากการแปลงร่างหลังจากการกดทำให้ตายนะครับอ่ะมาเข้าเรื่องในส่วนของความสามารถที่เขาได้รับนะครับในส่วนของ skill passive นะครับโทคินาดะจะได้ในเรื่องของความกว้างการโจมตีปกติเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวของเขามีโอกาสหลบหลีกความเสียหายจากเผ่ายมทูต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีโอกาสที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยมทูตจะโจมตีไม่โดนนั่นเองนะครับและในส่วนของ ability ที่โทคินาดะได้รับนะครับเขาจะได้ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่เห็นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาเอา ability ไปรวมกับลิงก์ที่บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยเลยกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มความแรง skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ตัวของโทคินาดะไม่ติดเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เพื่อนๆอาจจะเอาไปเสริมช่วยในการตีกิวก็ได้เพราะมันเป็นบ่อเหน็บชานะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งนะครับยืดเวลาท้าเสริมพลังด้วยนะทำให้การ buff จาก skill ที่สองของโทคินาดะเนี่ยอยู่นานขึ้นนะครับหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งพร้อมกับติด super armor มาให้ด้วยเวลาเจ้าโทคินาดะโดนโจมตีเนี่ยตัวของเขาจะไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเองนะครับ barrier ตอนเริ่มต้นเกมบวกแปดทันทีนะครับก็เวลาโดนโจมตีเนี่ยเขาจะกันได้แปดครั้งนะครับตอนที่เขามี barrier อยู่เนาะพร้อมกับมีการยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยนะครับสามารถตีทะลุการ์ดศัตรูไปได้เลยแล้วก็สุดท้ายเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังนะครับตามที่บอก skill สองของโทคินาดะเป็น skill buff นะครับการที่มีเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังมันก็ทำให้การ buff เนี่ยรุนแรงขึ้นเปอร์เซ็นต์บวกค่าพลังต่างๆก็เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆของโทคินาดะกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่คัมภีร์ก่อนเลยแน่นอนสายโจมตีปกตินะครับขึ้นต้นด้วย เอ ที เค ตามที่ เอฟ ซี เอส สองอย่างนี้สำคัญมากๆสำหรับสายโจมตีปกติสำหรับความแรงนะแล้วก็ช่องสุดท้ายเอาเป็น เอ ที เค สามดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุด เอส พี ช่างมันไปใส่ช่องที่ห้าได้เลยเพราะว่าเราใส่กระต่ายไปเนี่ยมันติดลบอยู่แล้วนะครับและก็ในส่วนของเครื่องประดับและก็ลิงก์ตัวละครในการใช้งานนะครับสำหรับเครื่องประดับสายโจมตีปกติเนี่ยเหมือนเดิมครับเน้นในเรื่องของค่า เอ ที เค ค่า เอฟ ซี เอส เป็นหลักเลยนะครับก็กระต่ายเนี่ยมันบวก เอ ที เค บวก เอฟ ซี เอส อยู่แล้วนะครับเหยื่อล่อ Hollow เช่นกันนะคุณได้สองค่าหลักแบบเต็มๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดคุณไม่มีไอ้พวกนี้จริงๆคุณจะใส่เป็นแบบของบวกความเสียหายโจมตีปกติอะไรพวกนี้ใส่ไปได้เลยนะครับคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเน้นในเรื่องของ เอ ที เค เป็นหลักก่อนนะเห็นป่าวว่าออฟลองเอาเป็น เอ ที เค นะเอาเป็นโจมตีเข้าไปนะครับและในส่วนของลิงก์ตัวละครที่ผมใช้งานนะครับสายโจมตีปกติก็มันไม่ต้องไปห่วงเรื่องลด cooldown มากนะคุณก็ไปใส่บวกพวกแรงๆได้เลยจะใส่เป็นในเรื่องของลิงก์โจมตีปกติเพียวๆแบบนี้ก็ได้หรือจะใส่เป็นในส่วนของเลือดเต็มก็ได้แต่อันนี้มีเงื่อนไขคือเพื่อนๆต้องเลือดเต็มนะถึง damage มันจะออกถ้าเกิดเลือดลด damage จะไม่มาถ้าเกิดอยากเล่นง่ายๆก็ใส่เป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติไปก็ได้แต่ว่าผมใส่ผสมผสมเอานะใส่แชทไปด้วยเพราะว่าได้ลด cooldown มาเผื่อใช้กับ skill สองนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับโดยส่วนตัวผมใช้งานสองอย่างนี้นะผมใช้ถึงเลเวลยี่สิบเลยก็คือช่องแรกเนี่ยผมใส่เป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนช่องที่สองผมใส่เป็นในเรื่องของ Boost เอ ที เค สองร้อย หน่วยนะครับอันนี้ใช้งานง่ายๆไม่มีเงื่อนไขมันไปบวกตัวเลขหลักเลยนะครับหรือเพื่อนๆจะปรับเปลี่ยนสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นกันจะใส่เป็นแบบ ให้มัน combo กับการตีกิวของเพื่อนๆก็ได้เผื่อเพื่อนๆจะเอาโทคินาดะไปตีกิวยมทูตระยะไกลจะปรับเปลี่ยน เอ ที เค เป็นแบบ ตีติดอะไรต่างๆแรงขึ้นก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆต้องดูภาพรวมทีมด้วยนะเช่นเพื่อนๆใช้ตัวหลักเป็นอิจิโกะเจ็ดปีเนี่ยทำศัตรูติดช็อตใช่ไหมเพื่อนๆจะเอาเป็นโทคินาดะเพิ่มความเสียหายเมื่อศัตรูติดช็อตไปก็ได้เอาให้มัน combo กันหรืออยากเอาไปเล่นสนุกสนุกอยากได้ความพิ้วจะใส่เป็นแบบเพิ่มระยะการ dash หรือตีมุดดินอะไรพวกนี้ปรับเปลี่ยนได้เสมอสำหรับโทคินาดะขึ้นอยู่กับตามสไตล์ของเพื่อนๆเลยเพราะว่าไอ้ ability น้ำหอมเนี่ยมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้อยู่แล้วใช้ของเพียงแค่นี้เองนะครับเรามาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะการโจมตีปกติของโทคินาดะเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลสี่ครั้งนะครับเป็นการโจมตีไปข้างหน้าสี่ครั้งด้วยกันเนาะแบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการรวบศัตรูข้างหน้าแล้วก็โจมตีซ้ำไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งนะพร้อมกับทำการ buff ทั้งทีมเลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่สามจะเป็นการโจมตีทั้งจอนะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันทำให้ตายกันนะครับ
視界すすりて天外まとい。万象等しく映し削らん。円楽経典。
เรามาดูในส่วนของการเล่นจริงกันบ้างนะครับสำหรับโทคินาดะตามที่ผมบอกนะว่าถ้าไม่ตายเนี่ยมันจะเปลี่ยนฟอร์มด้วยนะครับเหมือนตอนที่ผมแนะนำใน gameplay เลยเดี๋ยวเรามาดูแบบยังไม่แปลงร่างก่อนนะไอ้นี่โจมตีปกตินี่คือหนึ่งในตัวละครที่โจมตีปกติระยะไกลที่ดีมากๆมันฟันกว้างมันฟันไวแล้วมันเป็นคลื่นแบบนี้เลยเห็นป่าวว่าแบบเล่นง่ายมากๆนะ skill ต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาค่อนข้างสวยด้วยนะยิ่งตอนกดแปลงร่างเนี่ยคือดูดีเลยเนี่ยเขาไม่กันอ่าเขากันชานะครับก็ไปยืนแช่บ่อได้นะ skill หนึ่งนี่แบบนี้เลยนะปล่อยเป็นคลื่นไปข้างหน้า skill สองช่วย buff ได้นะคือหลังจากการแปลงร่างเนี่ย ไอ้พวกรูปแบบ skill มันก็ยังคงเหมือนเดิมแค่แอนิเมชันมันเปลี่ยนไปนะ skill สามทั้งจอแบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอ cooldown เต็มก่อนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟอร์มให้ดูนะหลังจากการกดทำไม่ตายนะครับแต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าเล่นสนุกมากจริงๆนะครับคือแบบ เมื่อก่อนเป็นตัวละคร auto แบบสบายๆอ่ะคือแบบ มันปล่อยยืนนิ่งแล้วก็เอ้ยกด auto แล้วก็แบบปล่อยมันตีอัตโนมัติไปเลยนะทำให้ตาย
すすりて天外まとい。
นี่
万象等しく映し削らん。円楽経典。
อ่าอ่าเดี๋ยวดูนะหลังจากการแปลงร่างการโจมตีต่างๆเปลี่ยนไปเห็นไหมเออเนี่ยมันปล่อยเซมบงซากุระใช่ไหมแล้วไฮเนโกะกับ อะไรอะครับเซชินี่เหรอแต่ปิดท้ายด้วยของน้องหมานะเออ <laughs> เห็นป่าวว่าแอนิเมชันมันเปลี่ยนหมดเลย skill หนึ่งเป็นไงปล่อยเฮียวรินมารุนะ skill สอง ใช้ซาบิมารุแล้วก็ของเคียวราคุนะแล้วก็สุดท้าย นี่ของเกนริวใส่นะปล่อยไฟใส่ <laughs> ไอตัวนี้ความสามารถดาบมันเจ๋งดีนะเออมันก๊อปปี้ของเขามาหมดเลยเออ มาเจอบอสนะครับ นี่ บูทอ้าวกลับไปร่างเดิมด้วยอ่าผมลืมบอกไปว่าหลังจากเวลาคุณกดเปลี่ยนฟอร์มนะผมก็ลืมไปเลย
視界すすりて天外まとい。万象等しく映し削らん。
เวลาคุณเปลี่ยนฟอร์มเนี่ยคุณกดทำให้ตายนะครับหรือว่ากลับไปฟอร์มเดิมเนี่ย
円楽経典。
skill ที่มันโหลดอยู่เนี่ยมันจะรีให้หมดเลยนะคุณสามารถรัว skill ได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่เสียดายตัวนี้มันไม่ใช่สาย skill เป็นสายโจมตีปกติ
悪癖というや己の揺らくに命をかけの人生に何の意味がある。
ก็หลังจากการเกิดใหม่นะครับแน่นอนว่าตัวนี้แรงขึ้นอยู่แล้วนะทุกตัวละครที่มันเกิดใหม่เนี่ยมันต้องดูดีขึ้นอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่ามันดูดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าเสียดายนะครับก็คือลิงก์นะผมอยากได้ลิงก์ที่มันบวกความแรงมากกว่านี้นะมากกว่าที่มันจะเป็นลดความเสียหายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ดึงประสิทธิภาพการลดความเสียหายอยู่แล้วอย่างมากก็เอาไปใส่ให้ตัวละครอื่นนะผมมองว่าโทคินาดะเนี่ย ผมไปโฟกัสเรื่องการเล่นมากกว่าการเอาไปเป็นลิงก์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากได้ลิงก์ที่มันใช้งานกับตัวเองมากกว่านี้นะอันนี้น่าเสียดายไปหน่อยนะครับแล้วก็ตัวของโทคินาดะครับจริงๆคือภาพรวมการเล่นมันก็ดูดีอยู่แล้วสิ่งที่เราอยากได้คือความแรงที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้มีเพิ่มมาให้ไหมมันก็มีเพิ่มมาให้แต่รู้สึกว่ายังไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับอยากให้มันหวือหวามากกว่านี้นะครับแต่ถามว่าตอนนี้โทคินาดะเอาไปเล่นพวกคอนเทนต์สำคัญได้ไหมนะครับถ้าตีกิวผมมองว่าพอเป็นตัวละครทางเลือกพอได้แต่ คัมภีร์นะครับคุณต้องสูงระดับหนึ่งถ้าหนึ่งทับห้าเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างฝืดเลยเอาจริงๆสองทับห้าผมรู้สึกว่ามันยังมีความติดขัดเลยครับถ้าเกิดจะเห็นผลมันต้องห้าทับห้าซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าตัวนี้มันตัวละครเก่าถ้าเกิดเราจะเทียบกับตัวละครยุคใหม่เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับถึงคุณจะเกิดใหม่มาและมันดูดีขึ้นมากขนาดไหนก็ตามมันก็ยังสู้ตัวละครยุคใหม่ไม่ได้อยู่ดีนะครับแต่ว่าทางเลือกการตีกิวเผ่ายมทูตระยะไกลเนี่ยมันค่อนข้างน้อยสำหรับสายโจมตีปกตินะถ้าเอาดูดีสุดๆเลยก็คือโอริฮิเมะฟิวเจอร์ไอตัวนั้นน่ะคือดูดีสุดๆเลยนะครับแต่ว่าโทคินาดะหลังจากการเกิดใหม่เนี่ยก็สามารถพอเอาไปใช้ทดแทนได้นะใช้คำว่าทดแทนนะมันคงไม่สามารถแทนกันได้เต็มร้อยเพราะว่าโอริฮิเมะเนี่ยมันดีกว่าแบบเยอะมากๆเพราะโทคินาดะไม่มี ability ช่วยในการตีกิวเลยนะครับซึ่งกลับกันถ้าเราไปมองผู้สังหารยมทูตระยะไกลมันก็ไม่มีตัวไหนที่มี ability ตีกิวยกเว้นโอริฮิเมะนะครับเพราะฉะนั้นโทคินาดะเนี่ยเลยสามารถเอาเป็นตัวละครทดแทนที่แบบ ไปได้อะครับเพราะว่าตัวนี้เขาสามารถ super buff เองได้นะชงกินเองได้ด้วยมันสามารถแบบ buff ตัวตัวเองอะ buff ทั้งทีมโดยที่ไม่ต้องใช้เพื่อนนะครับถ้าเกิดภาพรวมทีมคุณมีตัวหลักที่มันเก่งอยู่แล้วคุณสามารถเอาโทคินาดะไปเสริมก็ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการรีวิวโทคินาดะนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆคนชอบพูดถึงผู้เล่นใหม่เนี่ยชอบถามผมในไลฟ์นะว่าแบบโทคินาดะมันมาหรือยังมันจะกลับมาให้เปิดกันอีกไหมนะครับก็ตัวละครพวกนิยายพวกนี้เนี่ยมันกลับมาให้เปิดเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับแต่ก็ตามที่บอกเอาเข้าจริงก็ถ้าเกิดเทียบในยุคนี้นะมันไม่ได้เก่งอะไรมากเหมือนยุคก่อนแล้วนะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องผมได้นะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจะผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ